สวัสดีค่ะ วันนี้แอดนะคะจะพามาทัวร์นะคะ พาทัวร์เรือนไทยริมแม่น้ำนะคะลพบุรีนะคะอโยธาราวิลเลจนะคะ เรือนต่อไปนะคะว่ามีชื่อเรือนว่าอะไรแล้วก็ต้นไม้ประจำเรือนนั้นคือต้นอะไร ความหมายมงคลของมันคืออะไรนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เรือนที่สองนะคะ เรือนบุหงาสารีนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าบุหงาแต่งงานนะคะ เป็นพืชนี้นะคะต้นต้นนี้นะคะ เป็นพืชตระกูลไม้หอมนะคะ นิยมใช้ในงานมงคลนะคะ งานแต่งงานนะคะ ใช้มากใช้บ่อยจนมีความเชื่อนะคะว่า บ้านไหนนะคะ ครอบครัวไหนนะคะ ที่ปลูกต้นไม้นี้อยู่ในรั้วบ้านนะคะ จะหนุนนำให้เกิดความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดก็ประสบสมปรารถนา และมีความสุขเป็นที่ตั้งนะคะ ครอบครัวมีความรักใคร่สามัคคีกันนะคะ ลดการทะเลาะเบาะแว้งกันโดยไร้สาเหตุนะคะ และโดยเฉพาะคู่ที่แต่งงานใหม่นะคะ หรือว่าคู่บ่าวสาวนะคะ ถ้าปลูกต้นไม้นี้ร่วมกันนะคะ ก็จะทำให้เกิดความรักนะคะ ชีวิตคู่ที่ยืนยาวนะคะ เพราะกลิ่นหอมของมันนะคะทำให้รู้สึกใจเย็นและลดการทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวได้นะคะ การปลูกนะคะ ปลูกในบ้านนะคะ ถ้าปลูกในรั้วบ้านนะคะ ควรปลูกในทางทิศตะวันออกหรือทางทิศเหนือของบ้านก็ได้นะคะ จะหนุนนำให้มีความสุขความเจริญนะคะ ครอบครัวมีความสุขนำนะคะ ตามความเชื่อค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ